กูต่อให้กูอยู่หลังแล้วกัน
อย่าเพิ่งเร่งนะอย่าเพิ่งเร่งนะ ไป
โอ้ยรถใครไม่ลอยเลย
ไป ถึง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 อย่าชนกันนะตัว <laughs> เดี๋ยวบินอีก เฮ้ยเราซอก
ดูทางเองนะ ซ้ายนะซ้าย
เฮ้ย
โอ้ยโทษ
อ้าวมึงเบียดกูทำไมวะ
กูโดนเบียด
ใครเบียดมึงมา
ไหนมันวาร์ปวะ
เต
<laughs> ดูในแบบดิแม่งคงกลัวได้ดู
มาเป็นเส้นเลย
<laughs> งูงูกินหาง
เฮ้ยขึ้นรถไฟเปล่า
เฮ้ย
หมอตายขึ้นรถไฟอ่ะ
เออเอาเปล่า
โอ้ย
ขับอะไรเลยเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาอะไรวะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยลอยโดนรถไฟลมชน อะไรวะ
จะขี่รถไฟชน
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อย่านะโอ้โห เฮีย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
ช็อตนี้แหละช็อตนี้แหละ
ยังกะขี่ ยังขี่มาซ้ำกูอีก
โอ้ได้ยินเสียงระเบิดไหม
เราไปทำมันจะพ่นไฟได้
เฮ้ย
ก่อนเลย
หาเลย เฮ้ยได้แล้วเว้ยไอ้เหี้ย
คือมันยังไม่แปดพันเลย
โอ้ย ไปแล้วเจ้าเด็กแว้นทั้งหลายเติมเต็มโชคชะตา ว้าว
เสียงแม่งบักอะยิงปืนไม่มีเสียง จุดนี้แหละจุดนี้แหละ
เฮ้ยลงเฮ้อเฮ้ยได้เว้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กลางหันเนี่ยโดดได้
เอ้าแล้วกูก็วาร์ปมาอยู่ใต้รถ พอขึ้นได้แล้วมันวาร์ปว่ะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยรถไหม้ ไม่
โอ้ยโอ้ย
เราขอซ้อนไปด้วยเดิม ไป
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ไปตัดเลย
ตื่น
ตื้อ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  มันจะท้าทายนะถ้าเราทำสิ่งที่ง่ายๆอ่ะเฮ้ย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 เย้
เฮ้ยเออ
Victory is our โอ้
โอ้โหกล้วย
พี่ท็อป พี่ท็อปไปโดนพี่ปาล์มสอยตก
เราจะมาดูปาล์มนะครับปาล์มจะกระโดดได้ไหม
เป็นกำลังใจดิ
ปาล์มจะทำได้ไหมจะทำได้ไหม
พี่ท็อปกลับมาได้ไงวะ
ทำได้หรือเปล่าเฮ้ย
เออ
ท็อป
ถ่ายรูปถ่ายรูป